โอ้ย พวกเราได้รับ จ้างเรื่องหาของลองไปดูเนื้อหาการว่าจ้างกัน ค้นหาไวโอลิน ไวโอลินของนักสืบพัง ทำอย่างไรถึงจะซ่อมได้นะ ทราบแล้ว การว่าจ้างจะอยู่ตรงมุม ขวาบนกดเพื่อดูอีกครั้งได้ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับ นี่จะเป็น tutorial พวกเราไปดูห้องดีกว่า กดภาพเพื่อไปสถานที่ต่างๆ โอเค อ่ะ กดเพื่อเดินไปอยู่ตรงด้านหน้าของสิ่งของแบบนี้จะเห็นชัดมากกว่านะ ชิ้นนี้ดูเหมือนจะเป็นชิ้นของไวโอลิน กดเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนไหม โอเค <coughs> กดกล่องไวโอลินเพื่อประกอบไวโอลินให้สำเร็จ โอเคไป กดข้างตรงชิ้นไวโอลิน ลากมันไปไว้ โอเคในกล่อง โอเค ค้นหาดูรอบๆ น่าจะมีชิ้นหนึ่งอยู่นะครับ ไหนกันนะ ตรงเตียงมีอะไรอยู่นั่นน่ะ กดเพื่อเปิดผ้าม่าน กดสามารถเก็บของสิ่งได้ โอเคนำชิ้นไปวางก่อนดีกว่า แล้วก็โอเค ขี้เกียจอ่าน แต่ก็อ่านด้วยนิดนึง จ่านิดนึงแล้วกัน ทำได้ดีนะ รีบไปดูการว่าจ้างอื่นกันต่อดีกว่า เฮ้ยผม อันนี้เหรอ โอเค <coughs> เอาล่ะ เดินเท้ากันต่อไป ตามหามือที่สาม ฉันสงสัยว่ามีคนอื่นนักสืบช่วยฉันหาหลักฐานที่เขามีชู้ได้หรือเปล่า เวลาด้านครั้ง ที่แล้วอะไรไม่รู้ พบปัญหาที่แก้ไม่ได้ สามารถกดทิปเพื่อรับการช่วยเหลือมอบให้คุณ1อันไว้ลองใช้ดู โอเคครับ ขอบคุณ มือที่สาม โอเค มือที่สามไป มันมีทิปอะไรสักอย่าง เสร็จครับคุณ เอ๊ะ โต๊ะข้างเตียงตรงนั้นคงซ่อนไว้ไม่ได้หรอก โต๊ะเครื่องแป้งไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ในลิ้นชักก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ตอนนี้ยังไม่พบมือที่สามเลย ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ ได้หนูมาครับ เอาชีสกลับมาได้ไหม ไม่ได้ครับ การน้ำชาที่สง่างาม แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องภารกิจเลย น่าจะได้มีใช้อะไรสักอย่างในนาฬิกา อ้าวเจอแล้วเป็นโอ้นี่จึงไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไปเล่นต่อดีกว่าเอาล่ะไปกันดีกว่าครับ สงครามชิงอาหารพ่อครัวตอนที่ไปจับตัวตุ่นในฟาร์มหกล้มจนมือเจ็บรีบไปช่วยกันเถอะ อีเจ้าหนูนั่นเหรอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มีเรื่องอยู่ เอาตายซะ ตายเอาตายตายตาย ขอบคุณมากเลยนะเอา จบแล้วจัง ก็ดีนะครับ เอาละครับผมไปกันต่อเลย กุหลาบของจิ้งจอก กุหลาบของจิ้งจอกเหี่ยวเฉาแล้วคุณสามารถหากุหลาบดอกใหม่ให้มันหน่อยจะได้ไหม ที่นี่เป็นบ้านของแม่มดต้องระวังอย่าให้แม่มดจับได้ล่ะ โอ้โอ้โอ้ ดอกไม้ของฉัน โอ้โอ้ในนี้มีอะไรสักอย่างครับ ลองไปสำรวจที่โต๊ะดู ในแก้วว่างอยู่นะ ต้องใช้อะไรได้ ไหนลองเดินไปตรงประตูไม่สามารถออกไป ได้ช่วยเจ้าจิ้งจอกน้อยก่อน นี่ โอเค โอเค โอ้สักครู่หนึ่งโอเคไปดูโฆษณามา2อันแล้วครับผม เอาล่ะ ขอดูโฆษณานี้แล้วกันเพราะผมไม่รู้ โอ้ น่าจะไปใส่กับอันนี้อันนี้ ใส่เข้าไป ได้กุญแจเอ้ยได้ดอกไม้แล้วจะเสียเวลาเพื่ออะไรกับตัน อาจจะได้ยินเสียงนิดหน่อยนะครับโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้อย่างนี้โอเค เราใส่กุญแจเข้าไปนะครับและเราก็เข้ามาในห้องนี้แล้วก็มีพิซซ่า
ครับ
เปิดเข้าไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เฮ้ยบลูทูธทำไมอ่ะ
หลังจากนั้น หรือว่าจะอะไรนะจะส่งผิดไป
ฟังผิดไป
ลูกชายที่รัก
ไปฉี่ดิ
ช่วงนี้มีคนกลุ่มหนึ่งคอยสะกดรอยตามฉันเอ้ยหยุด บนร่างกายของพวกเขามีสัญญายังอ่านไม่จบเลย
อ๋ออ่านอยู่เหรอ
เปิดโรงแรมรีบไปดูสิ
อ๋อเรียนออนไลน์อยู่เหรอเนี่ยอ๋อนึกว่าเรียนออนไลน์อยู่
โอ้ไม่ใช่ กดสร้างห้องใหม่จำเป็นต้องมีห้องถึงรับลูกค้าได้โอเคได้เลยครับปลดล็อกไป รอตกแต่งเสร็จก็เปิดบริการได้แล้วล่ะกดที่นี่เพื่อเร่งการตกแต่งฟรีครั้งแรกนะ ตอนนี้ในห้อง <laughs> ตอนนี้ในห้องโอเคขี้เกียจพูดแล้ว
อันปลาระวังลื่นนะลูกเปียกนี้
โอเคให้ลูกค้า ไปก็คือเหมือนกับเป็นเกมหนึ่งเลยอะ
นะฮะ
หลังจาก <sighs> คลิกที่ Among Us นะครับผม อ่ะฮะ Among Us
มันไม่ใช่มองอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น part หนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเล่นดูก่อนนะครับอันนี้จะเป็น part แรกก็
เขาเป็นยูทูบเบอร์
เอาล่ะไป
เป็นยูทูบเบอร์
ใช่แอบ Will to be
อยากเป็นนะ ผมก็อยากเป็น
รับเลยรับเลยครับ
ผมก็อยากเป็นนะแต่ไม่มี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค ไป เอาอีดิกนี่น้อยออกไป โอ้ตังไม่พอ โอ้ สรุปคืออะไรกันเนี่ย โอ้200พิซซ่าสุดใหม่ เอาล่ะ รับเลยอลิสเอลซ่าใครก็ไม่รู้ เนื้อเรื่องก็ผ่านไปแล้วนะครับ โอ้มีเชฟคนหนึ่งเข้ามานะครับเป็นการสืบสวนที่ ฉันเป็นเชฟและสนิทกับคุณพ่อคุณมากเลย ดังนั้น แขนฉันขาดแล้วต้องการผู้ช่วย เชฟคนหนึ่งคุณช่วยฉันหาหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ ที่นี่เป็นหน่วยงาน นักสืบไม่ใช่ตัวแทนหางาน ถ้างั้นคุณมาเป็นผู้ช่วย เชฟให้ฉันสิ เอา ดูไม่ทันขอโทษดี เฮ้ย มีสายฟ้าด้วย บันทึกงานพารามอะไรโอ้เครียดอ่านครับเดี๋ยวบ้านเอาเองนะครับลูกค้าเก่าอีกคนแล้ว เขาต้องการอะไร บ้างนะ ไป จะตุกก่อนอ่าฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้กับอันนี้แล้วก็เป็นผักนะครับ นี่ มีเจม มีสกอตเทป สไปเดอร์มีนสไปเดอร์มีนสไปเดอร์มีน เราต้องเอานี้มาก่อนเสียบ เอานี้จิ้มกับอันนี้และจิ้มกับอันนี้ และจิ้มไม่ใช่ reset ใหม่ reset ใหม่ โอ้ reset ใหม่ไม่ได้อะ ใช่ reset ใหม่ไม่ได้ ทำไมดีวะ reset ใหม่ยังไงอะ reset ใหม่ดูคลิปดูเพื่อข้ามไม่เอาครับ รับเพชร2อันรับ2เพชร มันเอาไม่ได้มันเปลี่ยนสลับไม่ได้ครับท่านผู้ชม ต้องเก็บมาก็ไม่ได้นะครับหาคำใบ้สิ อ๋อทราบแล้วไปเสียบปลั๊ก แล้วก็เดือดนะแต่ว่าผมใส่ผิดครับคุณ ทำไมต่อเนี่ย มาเล่นได้ไหม
เรา
โอ้ my god no
เราอยากเป็นยูทูบเบอร์อะ
no แป๊บหนึ่งเราก็ทำการ ได้อย่างเนี้ย
เรารู้ใช่ไหมคุยกันอยู่อะ
ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งไปให้กับเขาเลย โอ้นี่มันอร่อยจังเลยใจเกเรด้วยอ่ะ
จะเกเรอะไรเนี่ย
เปิดทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปเอาละครับผมสำหรับวันนี้ part แรกก็ไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย